ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว RoV ที่รักทุกท่านนะ อยู่กับผมโปเกมเมอร์นะ วันนี้ผมก็จะมาพาไปดู skin ของเซิร์ฟไต้หวันนะ แล้วก็ฮีโร่นะ ที่ยังไม่เข้าไทยนะ โอเคเราไปดูกันเลยนะผม เราจะไปดูตัวแรกกันเลยนะ ตัวแรกก็เป็นตัวนี้นะ skin นี้ฮะ ก็ยังไม่เข้าไทยนะ เท่าที่ผมเห็นนะ น่าจะได้จากการเล่น rank ด้วยนะ ตัวนี้นะ เราไปดูตัวที่สองกันเลยฮะโอเค ตัวที่สองเป็นน้องมีน่านะฮะ อ่า ส่วน skin ของมัน skin นี้เหมือนของไทยจะมีแล้วนะ แต่ skin นี้ของไทยยังไม่มีนะ เป็นแบบสายสดใสฮะ สายแบ๊วฮะ สีชมพูนะ สดสดใสสดสีสันสวยงามนะ โอเคครับ มาดูตัวต่อไปกันนะฮะ ก็เป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ ซึ่ง skin นี้ นี่ฮะ ตัวตลกนะ เป็นตัวตลกจริงๆเลยนะ โคตรเท่ฮะโอเคครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่ อ่า ยังไม่เข้าไทยนะฮะ เราไปดู skin ตัวต่อไปกันเลยนะ โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวโอเมก้านะ skin ที่ของไทยยังไม่มีนะ นี่ฮะ เป็น skin หุ่นยนต์ แบบเป็นร่างหุ่นยนต์ของโอเมก้านะ ซึ่งรู้สึกดุดันนะ มีความเท่ไปในตัว มีโล่นะ นี่ฮะ
ว้าว
สีสันก็โอเค โอเคอยู่นะ เป็นเหมือนสีเหล็กนะ ขึ้นสนิมนิดหน่อยนะโอเค ก็มาถึงตัว ดี ซี แล้วนะฮะ ก็เป็นโจ๊กเกอร์นะ ที่หลายๆคนอยากให้เข้าไทยเหลือเกินนะ เพราะว่ามีความโกงนะ ทาง skill นะ โอเค เราก็จะมาดู skin ของมันนะ แล้วก็ความเท่ของมันนะ เนี่ย skin ของมันเป็นเหมือนกับนักท่องเที่ยวนะ ถือว่าเท่มากเลยนะ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นฮีโร่ใหม่ตัว ฮีโร่ใหม่ตัวหนึ่งนะ ที่ยังไม่เข้าไทยนะอืม ดูยืนแอนซะนะฮะ อันนี้ก็เป็น skin ของตัวนี้นะ ซึ่งมีความเท่มากเลยนะ โอเคฮะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ ที่หลายคนก็อยากให้เข้าไทยนะ เพราะว่า skill ของมันรู้สึกว่าจะรุนแรงเหลือเกินนะฮะ ก็มีความเท่ด้วยครับ เป็นหมีนะ ไปดู skin ของมันกันนะฮะ โอเคครับ ก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ เหมือนเอาหมีมาใส่เสื้อเพิ่มนะฮะ โอเค เราดูตัวต่อไปกันเลยนะโอเค ตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดู skin ของมันกันนะฮะ นี่ฮะ ก็เป็น skin ที่ยังไม่เข้าไทยนะฮะ ใส่เสื้อสีเหลืองนะ สีสันสวยงามนะฮะ โอเค น่าจับจองกันทีเดียวนะฮะ นี่ฮะ ให้ดูรอบๆนะ มีความสวยงามนะ โอเค ตัวต่อไปก็เป็นวูคองนะ ฮีโร่ที่ใครคนที่หลายๆคน อ่า อ่าอยากเล่นนะ ซึ่งเซิร์ฟของไต้หวันก็มีขายเป็นทองนะ แต่ของไทยมีแต่คูปองนะ อันนี้ก็จะพามาดู skin ของมันนะ ซึ่งมีความเท่มากๆครับ นี่ฮะ ขี่เมฆสีแดงมาด้วยนะฮะ นี่ฮะ โคตรเท่เลยฮะ หืม เห็น skin นี่แล้วอยากจะยอมแพ้เลยนะ รู้สึกว่ามีความดุดันมากฮะ เป็น skin ที่คนที่เล่นวูคองนั้นอยากได้กันอย่างมากแน่นอนนะ เพราะว่ามีความเท่มากๆฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นฮีโร่ตัวใหม่นะ นักมวยนะ ซึ่งยังไม่เข้าไทยเหมือนกันนะ โอเค จะพาไปดู skin ของมันกันนะ skin มันเป็นเหมือนกับชนเผ่าคนป่านะ นี่ฮะ มีความเท่พอตัวนะ โอเค ตัวนี้ก็เป็น อ่า ดี ซี ที่เข้าไทยแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นแบทแมนนะ ที่เอามาขายกันแล้วนะ ก็มีคนหลายคนจับจองกันไปแล้วนะ จะพาไปดู skin ของมันกันนะฮะ นี่ฮะ skin โคตรเท่เหมือนแบทแมน แบทแมนโรบินนะ โอเค อันนี้ก็เป็นฮีโร่อีกหนึ่งขวัญใจของคนที่ชอบเล่นนะ ก็คือนาคอสนะฮะ นี่ฮะ มีคนเล่นกันอย่างแพร่หลายนะ ฮีโร่ตัวนี้นะ จะพาไปดู skin ของมันกันนะ โอเคครับ นี่คือ skin ของมันนะ นี่ดูดาบซะก่อนนะ ดูชุดที่ใส่ด้วยครับ เป็นสีเขียวนะ โคตรปี๊ดเลยฮะ นี่ฮะ ให้ดูรอบๆนะฮะ นี่ก็เป็น skin ที่เท่มากๆเลยฮะ ถ้าใครเอาไปเล่นใน ใน map นี่จะรู้สึกว่ามันเฟี้ยวมากฮะ เพราะสีสันมันแสบ แสบตาเหลือเกินนะ โอเค ตัวนี้นะ ก็เป็นสาย mage อีกสายหนึ่งนะ อ่า ที่รูปร่างหน้าตาสวยงามนะ จะพาไปดู skin ของมันกันนะ อันนี้ก็เป็น skin ของมันอีก skin หนึ่งนะ skin นี้ก็มีความสวยนะ แต่ผมว่า skin ต่อไปที่จะเห็นนี้น่าจะสวยกว่านะ นี่ฮะ เป็นชุดดอกกุหลาบนะ อืม โคตรสวยเลยฮะ อืม สุดยอด โอเคแล้วเราจะพาไปดู skin ต่อไปกันเลยนะ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกตัวที่ยังไม่เข้าไทยนะฮะ โอเค เป็นนินจานะฮะ เรามาดู skin ของมันกันนะฮะ นี่ฮะ เหมือนนินจาทรายเลยครับ ฟันแล้วมีทรายขึ้นมานะ เหมือนคาวบอยครับ ได้อารมณ์คาวบอยแบบนั้นนะฮะ โอเคฮะ ตัวนี้ก็เป็นไอรินะที่เข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะฮะ ซึ่ง skin ของที่เซิร์ฟไทยยังไม่มีก็คือน่าจะเป็น skin นี้นะฮะ นี่ครับ เหมือนกับนินจา ได้อารมณ์นินจาของจริงฮะ มีเกราะเหล็กมีอะไรนะฮะ ถือดาบสองอันแล้วก็มีเปียที่สะบัดไปมานะ มีดาวกระจายติดอยู่นะ โอเค ตัวต่อไปเป็นบัตเตอร์ฟลายนะฮะ ก็ร่าง skin skin ร่างแรกมันก็ธรรมดานะ เดี๋ยวจะพาไปดู skin ที่ยังไม่เข้าไทยนะ อันนี้ฮะ ขี่สเก็ตบอร์ดฮะ โคตรเท่ฮะ นี่ฮะ ก็หยิบมาเป็นดาบฮะ นี่ครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ มีความสวยงามมากครับ skin นี้ ดูฮะ หลายๆคนคงอยากได้แน่นอนนะ ถ้าเข้าไทยนี่ก็คงจะซื้อกันหลายคนนะ เพราะว่ามีความสวยงามมากนะ โอเค ตัวต่อไปเป็นลูบูหรือลิโป้นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู skin ของมันนะฮะ skin นี้ผมไม่แน่ใจว่าเข้าไทยแล้วหรือเปล่านะ อ่า โอเคนะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก skin หนึ่งนะฮะ ซึ่ง skin นี้เหมือนกับใส่ชุดหน่วยสวาทเลยนะฮะ นี่ฮะ ตรงแขนมันเขียนอยู่นะฮะ เหมือนกับจะเป็นมากับมากับไอตัวยอนตัวนั้นนะฮะ หน่วยสวาทเหมือนกันนะ ถ้าเล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกันสองคนนี้คงจะเฟี้ยวน่าดูนะ โอเคนะ จะหมุนให้ดูนะ เนี่ยมีกระบองกระบองยามด้วยฮะ ตัวต่อไปก็เป็นตัวที่คนนิยมเล่นกันนะฮะ แวนเฮลซิงนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดู skin ของมันนะฮะ นี่ฮะ เป็น skill เหมือนสกิเหมือน skin หุ่นยนต์นะ มีความเท่ฮะ นี่ฮะ อันนี้ผมน่าจะเข้าไทยแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ กับ skin ของเซิร์ฟไต้หวันนะฮะ อ่า ส่วนคลิปของวันนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็พาไปดู อ่า skin ของเซิร์ฟไต้หวัน แล้วก็ฮีโร่ต่างๆที่ยังไม่เข้านะ ถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ได้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ